พร้อมเที่ยวกันหรือยังครับ กับช่วงเวลาดีๆนะครับที่ทุกคนรอคอยเตรียมหารถสวยๆ คู่ใจท่องเที่ยวทั่วไทยไปด้วยกันสักคันที่ Benz NK นะครับพร้อมรับข้อเสนอที่ดีที่สุดแห่งปีนะครับกับ Special Campaign Benz NK Amazing Sale 2021 ยกทัพขบวนรถเบนซ์ล็อตใหม่รุ่นใหม่นะครับไม่น้อยกว่า 200 คันมาให้เลือกอย่างจุใจ พร้อมส่วนลดจัดหนักจัดเต็มสูงสุดถึง 300,000 บาท กับแคมเปญพิเศษดีๆ ส่งท้ายปีแบบนี้ห้ามพลาดนะครับหากลูกค้าท่านใดนะครับสนใจรถของเราที่ Benz NK นะครับที่มีมากกว่า 200 คันนะครับสามารถรับชมนะครับที่ www.benznk.com ได้เลยนะครับไลฟ์ของเราในวันนี้นะครับต้องบอกว่าลูกค้าที่กำลังมองหารถ E-Class เครื่องยนต์ดีเซลอยู่ไม่ควรพลาดคันนี้นะครับกับ Mercedes-Benz E220d AMG Sport Package คันนี้นะครับกับราคาสุดพิเศษที่ Benz NK ตั้งไว้เพียง 2,390,000 บาทเท่านั้นเองนะครับแล้วคันที่ 2 นะครับ มากับ Mini S Class เลย คันนี้ต้องบอกว่ามาทั้งความประหยัดแล้วก็ออปชั่นจัดหนักจัดเต็มเลยทีเดียวนะครับ กับ Mercedes-Benz E350e AMG Plug-in Hybrid คันนี้นะครับ กับราคาสุดพิเศษที่ Benz NK ตั้งไว้เพียง 2,290,000 บาทเท่านั้นเองนะครับทั้งสองคันนี้นะครับจะมีจุดเด่นอย่างไรนะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมกันทีละคันกันเลยครับ ไปเลย มากับคันแรกเลยนะครับ rare item สุดๆ แน่นอนนะครับ กับ Mercedes-Benz E220d AMG Dynamic คันนี้นะครับสำหรับคันนี้นะครับ ลูกค้าที่กำลังมองหาเครื่องยนต์ดีเซลสุดประหยัดอยู่นะครับ แล้วก็ยังมาพร้อมมาตัวชุดแต่ง AMG คันนี้นะครับ ห้ามพลาดนะครับสำหรับคันนี้นะครับมากับตัวเครื่องยนต์ดีเซลแน่นอนครับเครื่องยนต์ดีเซลตัวนี้นะครับมากับตัวขนาดเครื่องยนต์ขนาด 2,000 ซีซีนะครับให้กำลังแรงม้านะครับถึง 194 แรงม้านะครับอัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันนะครับสูงสุดอยู่ที่ 18-19 กิโลลิตรเลยทีเดียวนะครับสำหรับ E220 คันนี้นะครับนอกเหนือจากได้เครื่องยนต์ดีเซลแล้วนะครับยังมาพร้อมด้วยสีดำนะครับ Obsidian Black นะครับที่หายากมากๆนะครับ part ชุดแต่งแน่นอนครับมาด้วย part ชุดแต่ง AMG Sport Package นะครับพร้อมกับตัวระบบไฟหน้าตัวนี้นะครับเป็น Multi Beam นะครับซึ่งเป็นไฟหน้าดีไซน์ใหม่นะครับที่จะมีหลอด LED อยู่ข้างในเนี่ยถึง 84 หลอดนะครับที่จะเป็นตัวในเรื่องของการกระจายแสงนะครับและการสะท้อนของแสงด้วยนะครับแล้วที่สำคัญไฟตัวนี้นะครับยังเพิ่มความส่องสว่างในขณะขับขี่กลางคืนได้ดีเยี่ยมมากๆนะครับในส่วนของล้อด้านข้างนะครับเป็นล้อลาย double spoke ของ AMG นะครับขนาดถึง 19 นิ้วนะครับในส่วนของด้านข้างนะครับประตูนะครับตัวนี้ก็ยังมาพร้อมตัวระบบ Keyless Go Package นะครับที่สามารถเปิดปิดประตูรถเนี่ยโดยที่เราไม่ต้องใช้รีโมทเลยนะครับหลังคาเป็นหลังคา Panoramic Glass Roof นะครับเปิดปิดด้วยระบบไฟฟ้า ในส่วนของฝาท้ายคันนี้นะครับยังมาพร้อมด้วยระบบฝาท้ายไฟฟ้านะครับพร้อมกับระบบ Hand Free Access นะครับที่เราสามารถใช้เท้าเตะเปิดเตะปิดได้เลยนะครับ หากคุณลูกค้าท่านใดนะครับสนใจรถทั้ง 2 คันนี้นะครับสามารถสแกน QR Code ที่มุมขวาด้านล่างตรงนี้ได้เลยนะครับเข้ามาภายในนะครับของ E-Class นะครับโดดเด่นแน่นอนนะครับคือความกว้างนะครับของห้องโดยสารนะครับผสมผสานกับตัวเบาะนะครับตัวนี้เป็นเบาะทรงสปอร์ตนะครับกับตัวหนังตัวนี้เป็นหนังแบบ Nappa นะครับให้เนื้อสัมผัสที่นุ่มนวลนะครับพร้อมกับตัวเบาะ Memory คู่หน้านะครับสามารถบันทึกตำแหน่งทั้งคนขับและคนนั่งได้ถึง 3 ตำแหน่งนะครับแต่สำหรับคนขับเนี่ยความพิเศษคือการบันทึก Memory Package เนี่ยจะบันทึกตำแหน่งของพวงมาลัยกระจกมองข้างนะครับรวมถึงตัวเบาะที่เรานั่งนะครับสามารถบันทึกได้เลยนะครับและยังมาพร้อมกับตัวเครื่องเสียงนะครับที่เป็นเครื่องเสียงแบบ Burmester นะครับแล้วก็โดดเด่นอย่างหนึ่งยังมาพร้อมกับตัวระบบ Active Parking Pilot นะครับที่สามารถจอดรถในอัตโนมัติได้เลยนะครับและระบบอีกระบบหนึ่งนะครับที่ผมชอบนะครับคือระบบ Head Up Display นะครับระบบตัวนี้นะครับจะเป็นตัวสะท้อนนะครับตัวความเร็วเนี่ยขึ้นมาที่กระจกนะครับทำให้เวลาเราขับขี่เนี่ยเราสามารถมองความเร็วที่กระจกเนี่ยโดยที่เราไม่ต้องละสายตาจากท้องถนนได้เลยนะครับตัวนี้ก็จะเพิ่มความปลอดภัยได้มากขึ้นด้วยนะครับมาด้านหลังนะครับต้องบอกว่าเบาะหลังเนี่ยโดดเด่นมากเลยเพราะกว้างมากนะครับนั่งได้แบบ 3 คนแบบไม่ต้องเบียดกันเลยนะครับแล้วก็ในส่วนของด้านหลังเนี่ยที่โดดเด่นอย่างคือในส่วนของไฟแน่นอนตัวรถคันนี้นะครับมีไฟ Ambient Light นะครับที่สามารถปรับสีเนี่ยได้ถึง 64 สีนะครับมาพร้อมกับตัวม่านด้านหลังด้วยนะครับแบบ Sun Protection Package นะครับที่มีทั้งม่านซ้ายม่านขวาแล้วก็ม่านด้านหลังเป็นแบบไฟฟ้านะครับคุณลูกค้าที่กำลังมองหารถ Benz E-Class เครื่องดีเซลนะครับไม่ควรพลาดกับ Mercedes-Benz E220d AMG Sport Package คันนี้นะครับกับตัวรถนะครับปี 2016 เลขไมล์วิ่งเพียงนะครับ 74,000 กิโลเท่านั้นเองนะครับรถ 5 ปีวิ่ง 74,000 ตกปีละหมื่นกว่าโลนะครับถือว่าวิ่งน้อยมากๆนะครับแล้วราคานะครับสุดพิเศษเลย Benz NK ตั้งไว้เพียง 2,390,000 บาทเท่านั้นเองนะครับคันนี้ใครกำลังมองหาอยู่รีบๆไปนะครับ คันที่ 2 นะครับ Mini S Class ทำไมต้อง Mini S Class ครับ เพราะว่าในรุ่นนี้คันนี้นะครับ ยกฟังก์ชันหรือออปชันนะครับของรถ S Class เนี่ยเข้ามาอยู่ในคันนี้คันเดียวเลยนะครับ กับ Mercedes-Benz E350 AMG Plug-in Hybrid คันนี้นะครับ กับตัวรถนะครับสีขาว Polar White ตัวรถปี 2018 เลขไมล์วิ่งน้อยมากๆนะครับ เพียงแค่ 53,000 กิโลเท่านั้นเองนะครับ กับราคาสุดพิเศษ Benz NK ตั้งไว้เพียง 2,290,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ แล้วคันนี้นะครับมาพร้อมด้วยชุดแต่ง AMG รอบคัน พร้อมด้วยกระจังหน้าแบบ Diamond Grille นะครับแล้วยังมาพร้อมกับระบบความปลอดภัย Distronic Plus นะครับที่ตัวรถเนี่ยเวลาเราขับขี่ไปนะครับจะมีระบบช่วยเบรกให้เราด้วยนะครับและยังมาพร้อมกับตัวกล้องนะครับเป็นกล้องแบบ 360 องศานะครับล้อตัวนี้เป็นล้อ AMG ขนาดถึง 19 นิ้วนะครับและโดดเด่นด้วยคาลิปเปอร์ Mercedes-Benz สีฟ้านะครับสวยงามมากๆนะครับแล้วก็ไฟหน้าตัวนี้นะครับเป็นไฟหน้าแบบ multi-beam นะครับเป็นไฟหน้าอัจฉริยะนะครับตัวใหม่รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับแล้วสำหรับคันนี้นะครับยังมาพร้อมกับช่วงล่างของ S-Class เลยนะครับเป็นช่วงล่างแบบ Airmatic หรือถุงลมนั่นเองนะครับก็จะเพิ่มความนุ่มนวลในขณะที่เราขับขี่ด้วยนะครับ ในส่วนของฝาท้ายตัวนี้เป็นฝาท้ายแบบไฟฟ้านะครับ พร้อมกับระบบ Hand Free Access ที่เราสามารถใช้เท้าเตะเปิดเตะปิดได้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามารับชมภายในของรถคันนี้กันต่อนะครับ เพราะภายในคันนี้สวยงามแค่ไหนครับผม ภายในห้องโดยสารของคันนี้นะครับ เจอกับเบาะ Saddle Bound นะครับ สวยมากๆนะครับคันนี้ ในส่วนของหน้าจอแน่นอนนะครับ รุ่น E350e มาพร้อมด้วยหน้าจอแบบใหม่นะเป็นแบบดิจิตอลขนาดถึง 12.3 นิ้วนะครับ พร้อมกับตัวหน้าจอนะครับของฝั่งคนขับนะครับสามารถปรับเปลี่ยนรูปแบบนะครับหรือ display เนี่ยได้ถึง 3 รูปแบบเป็นแบบ Sport Classic Progressive นะครับ แล้วความโดดเด่นของตัวรถคันนี้อย่างที่ผมบอกข้างต้นแล้วคือ Mini S Class คือในเรื่องของออปชันของ S Class ไม่ว่าจะเป็นช่วงล่างนะครับที่อธิบายภายนอกแล้วเป็นช่วงล่างแบบถุงลม คันนี้นะครับยังมากับตัวระบบ Blind Spot นะครับเป็นระบบที่เตือนมุมอับนะครับในเวลาที่เราออกเลนซ้ายหรือเลนขวานะครับจะมีเสียงร้องเตือนเราด้วยนะครับพร้อมกับตัวระบบนะครับนอกเหนือจากตัว Distronic ด้านหน้าแล้วตัวนี้จะทำงานควบคู่กันนะครับคือระบบ Adaptive Cruise Control นะครับหรือระบบที่สามารถให้ตัวรถเราเนี่ยขับตามรถคันหน้าได้ด้วยนะครับ รถคันหน้าชะลอ รถเราก็ชะลอตามนะครับ คันนี้ครับที่โดดเด่นอีกอย่างคือตัวเครื่องยนต์คันนี้เป็นระบบไฮบริดนะครับ มาพร้อมกับตัวเครื่องยนต์เบนซิน 2,000 เทอร์โบนะครับ ในส่วนของแรงม้าเครื่องยนต์ล้วนๆเนี่ยอยู่ที่ 211 แรงม้านะครับ แต่ยังมีในส่วนของระบบมอเตอร์ไฟฟ้าไฮบริดเนี่ยอีก 88 แรงม้านะครับ เท่ากับรถคันนี้นะครับให้กำลังแรงม้าเนี่ยสูงสุดอยู่ที่ 286 แรงม้านะครับ อัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันนะครับในระบบไฮบริดเนี่ยจะอยู่ที่ 18-19 กิโลลิตรนะครับ แต่คันนี้นะครับยังประหยัดมากกว่าเดิมนะครับด้วยระบบ plug-in นะครับที่สามารถชาร์จไฟบ้านเนี่ยเพียงแค่ครั้งเดียวนะครับสามารถวิ่งได้โดยที่ไม่ต้องใช้น้ำมันเลยนะครับถึง 30 กิโลเมตรนะครับโดยใช้ความเร็วนะครับไม่เกิน 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับสำหรับด้านหลังนะครับก็ยังมาพร้อมกับตัวแอร์แบบ T-Zone นะครับที่สามารถปรับความแรงและความเย็นของตัวรถได้นะครับแต่อีกอย่างหนึ่งนะครับช่องแอร์ของ E350e นะครับจะอยู่ที่เสาตรงกลางของตัวรถทั้งซ้ายทั้งขวาเลยนะครับทำให้ตำแหน่งของแอร์ด้านหลังเนี่ยจะมีความเย็นมากๆ นั่งสบายด้วยนะครับ ด้านข้างนะครับก็ยังมาพร้อมกับตัว Sun Protection Package นะครับที่มีม่านทั้งซ้ายทั้งขวาพร้อมกับตัวม่านหลังที่เป็นแบบไฟฟ้านะครับสำหรับลูกค้านะครับที่กำลังมองหารถครอบครัวแบบ E-Class เนี่ยคันนี้ถือว่าตอบโจทย์มากๆนะครับกับตัวรถปี 2018 นะครับเลขไมล์วิ่งเพียง 53,000 กิโลเท่านั้นเองนะครับกับราคาสุดพิเศษที่ Benz NK ตั้งไว้เพียง 2,290,000 บาทนะครับคันนี้นะครับก็ต้องรีบๆนะครับหายากสุดๆนะครับ คันไหนสไตล์คุณนะครับ กับคันแรกนะครับ Rare Item นะครับ กับเครื่องยนต์ดีเซลหายากสุดๆนะครับ กับคันที่ 2 นะครับ Mini S Class นะครับ เครื่องยนต์เบนซิน Plug-in Hybrid มาที่ Benz NK ที่จะจบครบทุกความต้องการวันนี้สวัสดีครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์เราด้วยนะครับ